สวัสดีครับวันนี้พามาดูคลังยางของสาขา1พนัสนิคมเชิญเลยน้องมา ตามมาเลย ยางเป็นเยอะมากๆเลยมีทุกรุ่นมีทุกยี่ห้อเลย กูเยีย ดีสโตน กูเยียอ่ะไหลมาดีสโตนแลนเซลนี่พวกนี้เราเป็น dealer หมดนะฮะแม็กซิส แม็กซิสนะครับ BF Goodrich Lenso เยอะมากอ่ะตามมาเดี๋ยวพามาดูนี่ BF Goodrich นะฮะยางมีโปรทุกตัวนะนี่คือหน้าฝนเพราะฉะนั้น เปลี่ยนยางนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับตัวนี้โอตานิ โอตานิ นะครับยางซิ่ง ยาง OEM มีครบมา ดันลอปครับ ดันลอปราคาพิเศษถูกที่สุดในชลบุรีนะฮะ พรีเมียมสุดๆมิชลินมีครบทุกไซส์นะครับตัวนี้มาแรง Kumho Kumho เป็นยางเกาหลีสัญชาติเกาหลีที่ขายดีมากๆนะฮะณวันนี้นะครับแม็กซิส ดีสโตนเคนด้าโอตานิ อ่ะตามมามิชลิน คัมโฮ นะฮะฮันกุ๊กเราก็มีหลายไซส์ที่เขานิยมรถเก๋งรถ SUV ฮันกุ๊กใช้เยอะนะฮะ มาเลยหนูตามมา โอ้สุดลูกหูลูกตาเลยเว้ย Kumho ซูแม็กกูไลท์กูไลท์กูไลท์ราคาดี ผมบอกเลย เลนโซ่ ยางคุณภาพขาซิ่ง ยางไทยนะเงียบกิ๊บ Bridgestone เราก็เป็น dealer Bridgestone ที่เป็น OEM นะจ๊ะ ดีสโตนดันลอปขาดเสียไม่ได้โตโย่โตโย่เป็นแบรนด์ Japan นะแหล่งผลิตอาจจะมาเลบ้าง Japan บ้างคุณภาพโตโย่ถือเป็นเกรดพรีเมียม นะฮะมีครบทุกไซส์นะครับโตโย่เอาเชิญเลยครับดันลอป โตโย่ Bridgestone โอเคตามมา ตามมา GT Bridgestone ครบฮะ Kumho เดี๋ยวไล่อีกแถวหนึ่งให้ดูนะฮะโตโย่ OP RT ตัวนี้มีครบทุกไซส์เป็น dealer เองเพราะฉะนั้นคุณภาพจริงๆแล้วตัวเนี้ยบางจังหวะไม่พอขายนะครับเพราะเป็น ตลาดไม่พอเอาอย่างนี้แล้วกันตลาดสินค้าไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาด นะครับตัวนี้มิชลินครับมิชลิน XCD2 ผมถูกที่สุด ผมรับรองเลย นะครับ Kumho Goodlight โตโย่ Bridgestone นะฮะโยโกฮาม่า โยโกฮาม่านี่ก็มีครบทุกไซส์แม้กระทั่ง AD08 ไซส์ซิ่งๆก็มีนะครับไรเดนตัวนี้ ฮีโร่ นิโตะนะฮะนิโตะส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ซิ่งกับไซส์รถเก๋งจะเยอะมากนิโตะนะฮะ โอเค ตามมาฮะ Toyo OPRT Bridgestone Ecopia นะครับ Lenso RT07 นี่ ตัวนี้เป็น AT ที่เงียบนุ่ม
Wow!
นะครับ ตัวนี้ฮีโร่นะครับ ตัวนี้ยางถูกฮะไทสโตนเป็นยางไทยนะฮะ แล้วก็ D-Tag เป็นยางถูกฮะ แผงนี้ขอ Nitto 420S และ SD ว่างๆจะมา present ให้ดู มีครบทุกไซส์ ราคาเล้าใจสุดๆนะฮะ ตัวนี้เป็น DCENTI แล้วตัวนี้ก็เป็น Nitto เพราะฉะนั้นเนี่ย Nitto ทั้งแผงกู๊ดไลท์ขาซิ่งมาแล้วนะครับ หากันให้ตายเลย DS1 Sport DS1 เห็นไหมฮะ คล้ายๆยาง soft ดอกน้อยๆ แต่โคตรหนึบเลยนะฮะสี่เส้นหมื่นต้นๆ เส้นละ 2,000 กว่าบาทเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเจอกันที่เฮียตี๋ล้อโต ทุกสาขา ยางคุณภาพเยอะที่สุด มีไซส์ให้เลือกมากที่สุด เพราะฉะนั้นเช็คราคาได้ที่ 089-855-1555 เจอกันครับ